สวัสดีครับ นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้า วันนี้พบกับนิทานเรื่องเจ้าชายน้อย แปลโดยอำพันธ์ โอตระกูล ทว่าฉันรู้จักดอกไม้นั่นดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว บนโลกของเจ้าชายน้อยนั้น มีดอกไม้ธรรมดา ๆ ชนิดมีกิ่งชั้นเดียวไม่ใหญ่โตกินที่มาก และไม่รบกวนใครทั้งสิ้น มันงอกขึ้นเช้าวันหนึ่งท่ามกลางต้นหญ้า และแล้วมันก็เหี่ยวเฉาไปในตอนเย็น แต่สำหรับเจ้าดอกไม้ดอกนั้นมันเกิดขึ้นจากเมล็ดซึ่งไม่รู้มาจากไหน เจ้าชายน้อยนั้นได้ดูแลต้นไม้ที่งอกขึ้นใหม่นี้อย่างเอาใจใส่ เพราะว่าใบของมันแตกต่างจากใบของต้นอื่นๆ มันอาจจะเป็นต้นไทรชนิดใหม่ก็ได้ แต่ต้นไม้นั้นทำให้การเติบโตไป มันเริ่มเตรียมออกดอกมากขึ้น เจ้าชายน้อยเฝ้าดูตุ้มนั้นโตขึ้น โตขึ้น รู้ดีว่าเมื่อมันบานออกจะต้องเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์ แต่เจ้าดอกไม้ก็ไม่หยุดยั้งแค่นั้น มันเตรียมที่จะเป็นดอกไม้ที่สวยภายใต้ใบเขียว มันเลือกสีของมันเองอย่างพิถีพิถัน มันแต่งตัวของมันเองอย่างช้าๆ วางกลีบลงทีละกลีบ และอย่างพอเหมาะพอเจาะ มันไม่ยับยู่ยี่ออกมาเหมือนเจ้าดอกโกเกอริโก้ มันต้องปรากฏตัวต่อเมื่อมันงามพร้อมแล้ว แน่ละ เจ้าดอกไม้ชนิดนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน การแต่งตัวของมันกินเวลาวันแล้ววันเล่า และแล้วเช้าวันหนึ่งตอนรุ่งอรุณพอดีมันก็แย้มกลีบปรากฏโฉมทั้งที่แต่งตัวมาอย่างพิถีพิถัน ดอกไม้นั้นก็พูดขึ้นพลางหาวไปด้วยว่า ฉันยังตื่นไม่สนิทดีเลย ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันยังไม่ได้หวีผมให้เรียบร้อยเลย ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิงไปหมด เจ้าชายน้อยจึงไม่สามารถอดกลั้นความนิยมชมชื่นไว้ได้ เธอสวยอะไรเช่นนี้ จริงไหมล่ะจ๊ะ ดอกไม้ตอบอย่างนุ่มนวล และฉันก็เกิด กับพร้อมกับดวงอาทิตย์ดวงนั้น เจ้าชายน้อยตระหนักดีว่าดอกไม้นั้นหาได้มีความเสงี่ยมเจียมตัวไม่ แต่เธอก็สวยจับใจเขาทีเดียว ฉันคิดว่าถึงเวลาอาหารเช้าแล้วสินะ เธอกล่าวขึ้นต่อมาในเวลาไม่ช้า คุณจะกรุณาคิดถึงฉันบ้างสักหน่อย